ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอ นิยายเสียงเรื่องรักเธอคนเดียว ใน อี พี ห้า ตามมาฟังกันเลยค่ะ ปูไม่ต้องการสมบัติอะไรทั้งนั้น ปูต้องการให้พ่อแข็งแรงและอยู่เป็นกำลังใจให้ปูค่ะ แล้วปูต้องการพาพ่อไปตรวจสุขภาพ พรุ่งนี้เรื่องอื่นๆ ปูรับผิดชอบเองค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ ปุริดายกกำปั้นข้างขวาชูเหนือศีรษะ สองพ่อลูกยิ้มให้กัน เมื่อป้อนข้าวเช็ดตัว ศิววัฒน์แล้วปุริดาจัดที่นอน กางมุ้งให้เรียบร้อย ห่มผ้าให้ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะพ่อ ความทุกข์ใหม่เรื่องฐานะการเงินของครอบครัว กำลังติดลบ เรื่องสุขภาพพ่อป่วย รอหาสาเหตุ ทำให้ความทุกข์เก่าเรื่องโดนแย่งคนรัก เพื่อนรักทรยศกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย ปุริดาเดินสำรวจรีสอร์ท ในเนื้อที่ประมาณห้าไร่ ทำเลดี ด้านหน้ามีถนนตัดผ่านห่างจากตัวรีสอร์ทหนึ่งกิโล ด้านหลังติดคลองมีเรือเล็กๆวิ่งผ่าน นานๆครั้ง สงบร่มเย็นมีห้องพัก ราคาปานกลางจนถึงราคาแพง วิวสวย โปรแกรมการเข้าพักเช็คอินบ่ายโมง นอนค้างหนึ่งคืน เช็คเอาท์ก่อนบ่ายโมง คุณปูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าตุ้ม แม่ครัวฝีมือชั้นครูเข้ามาทักทาย คุณปูคะ อิฉันยินดี ช่วยงานในครัว ช่วงนี้ไม่มีงานให้ทำ อิฉันขอลากลับบ้านสุโขทัยสักระยะ พักให้สบายเถอะค่ะ เธอมองหญิงวัยกลางคน ขนกระเป๋าขึ้นรถรับจ้างออกไป เท่ากับว่าตอนนี้เหลือเธอที่มีกำลังพอจะสู้กับปัญหาได้ นาดาต้องคอยดูแลพ่อของเธอ ปูริดาพาพ่อไปตรวจสุขภาพที่สถาบันมะเร็ง พ่อน้ำหนักลดลงมาก ไอเรื้อรัง บวกกับความเครียดสะสม ผลตรวจของพ่อทำให้อึ้ง พ่อเป็นมะเร็งปอดระยะแรก รับตัวไว้ทำผ่าตัด หนูปูไม่ต้องห่วงคุณพ่อน้าจะดูแลให้เอง ปูไม่ต้องห่วงพ่อ พ่อจะไม่ดื้อ จะเชื่อฟังหมอพยาบาลทุกอย่าง ปูไม่ต้องห่วงนะ ผมฝากอาจารย์หมอให้แล้ว ทุกคำพูดของนาดา พ่อ และต่อพล ก้องกลับไปกลับมา ปุริดายอมรับว่าห่วงพ่อพอๆกับห่วงว่าจะหาเงินก้อนจ่ายค่ารักษาผ่าตัดพ่อได้อย่างไร ปูโอเคค่ะทุกคน ขอบคุณนาดา พ่อ และหมอต่อมาก ความสัมพันธ์ของปุริดาและต่อพล พ่อยังไม่รู้ ปูมีอะไรให้ต่อช่วยบอกได้เลย คุณพ่อคุณน้าผมขอตัวก่อนครับ แล้วจะแวะมาเยี่ยมครับ ต่อพลยกมือไหว้ มองปุริดาอย่างขอโทษ จากใจ เมื่อจัดการส่งพ่อและน้าเข้าตึก แนะนำสถานที่ให้นาดาจะได้สะดวกโดยเฉพาะร้านอาหาร ร้านขายของใช้จำเป็น ปูกลับก่อนนะคะนาดา น้าหลานสวมกอดให้กำลังใจกันและกัน ขับรถดีๆนะลูก ถึงบ้านแล้วอย่าลืมโทร บอกน้าด้วย ปุริดายิ้มแล้วโบกมือ ขับรถจากกรุงเทพ กลับสมุทรสงคราม ถึงรีสอร์ทประมาณหนึ่งทุ่มตรง บรรยากาศเงียบจนเหงา แม่ทิ้งพ่อไปตั้งแต่เธออายุสองขวบ ไปกับเศรษฐีต่อมาเป็นม่ายสามีตาย มีลูกสาวกับสามีใหม่หนึ่งคน จนบัดนี้แม่ไม่เคยติดต่อกลับมาอีกเลย แม่ไม่รักหนูกับพ่อเลย แม่อยู่ที่ไหน หนูคิดถึงแม่ ปุริดาหยุดความฟุ้งซ่าน สิ่งแรกที่ต้องทำคือหางานประจำ เธอเปิดดูงานตามประกาศหางานพยาบาลพิเศษ มีข้อความเด้ง รับสมัครพยาบาลพิเศษ จำกัดเพศหญิง ปีขานวันอังคารเดือนเก้า ชื่อสัตว์อยู่ในน้ำและบนบกได้ รายได้ดีเดือนละห้าหมื่นบาท ที่พักอาหารฟรี ดูแลผู้ป่วยบนรถเข็น ติดต่อกลับหรือสมัครด้วยตนเอง ขอดูโงเห้ง น่าสนใจ สถานที่ก็ไม่ไกลรีสอร์ทเท่าไหร่ แค่เดินข้ามสะพานไม้ไปก็เจอ ปุริดาล้มตัวลงนอนหลับรวดเดียว เสียงเพลงนาฬิกาปลุก หญิงสาวลุกจากเตียง หยิบขวดน้ำสามร้อยซีซีข้างเตียง ดื่มจนหมดขวด เดินเข้าครัวเสียบปลั๊ก กาน้ำร้อนชงกาแฟดำ หนึ่งช้อนชา ผสมน้ำร้อนครึ่งแก้ว ดื่มกระตุ้นร่างกายให้สดใส อาบน้ำสระผม ได้เวลาหยิบชุดสวยออกมาใส่เพื่อให้ผ่านการสัมภาษณ์ เธอเลือกเสื้อเชิ้ตเอวลอย แขนยาวสีเขียวตองอ่อน ติดกระดุมคอ สวมกระโปรงยาวทรงตรง ยาวคลุมน่อง สีน้ำตาลอ่อน รองเท้ากระเป๋าหนังสีขาว มัดผมหางม้าไม่แต่งหน้า ใช้เวลาแต่งตัว สิบห้า นาที หญิงสาวนึกถึงท่านเจ้าอาวาสวัดที่เธอเพิ่งสึกมา ขอให้เธอได้งานนี้ เธอจะนำอาหารไปถวายสามวันเจ็ดวัน พลางเดินอมยิ้มไปยังสถานที่นัดหมาย ปรากฏว่ายังไม่เปิด หญิงสาวนั่งรออยู่ราวสิบนาที เชิญคุณปุริดาพบคุณท่านค่ะ หญิงกลางคนใบหน้ายิ้มแย้ม ยิ้มให้ปุริดา ป้าคะ มีคนมาสมัครหลายคนไหม มีคุณหนูคนเดียวค่ะ หญิงสาวสูดลมหายใจ เข้าออกยาวๆลึกๆ เดินตามป้าคนเมื่อครู่นี้ บ้านเรือนไทยครึ่งตึกครึ่งไม้สีขาวสองชั้น มีต้นไม้ล้อมรอบลมพัดเย็นสบาย ที่ซุ้มการเวกมีเก้าอี้หวาย ตั้งอยู่สามตัว ข้างโต๊ะหวายมีแจกันดอกบัวหลวง ประดับอยู่ สามถึงห้าดอก ส่งกลิ่นหอมกรุ่น ร่างสมส่วน ผิวขาวผ่อง สวมชุดลำรองแบบจัดเต็ม เครื่องประดับบ่งบอกถึงฐานะผู้สวมใส่ ผมบ๊อบแค่คอ อาภรณ์สีชมพูสดใส เล็บมือเล็บเท้าสีชมพูสด ใบหน้าสวยสมวัย สายตามองมาทางปุริดา สำรวจตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ชายวัยใกล้เคียง ท้วมผิวขาวผมน้อย ท่าทางใจดี นั่งมองมายิ้มยิ้ม หนูชื่อปุริดาหรือจ๊ะ เกิดวันอังคารแล้วก็ปีขาน อายุครบ ยี่สิบห้า ปี ปุริดายกมือไหว้หญิงชายตรงหน้า ใช่ค่ะ ตกลงเราจะรับเธอไว้เป็นพยาบาลประจำตัวของลูกชายฉัน เขาประสบอุบัติเหตุเดินไม่ได้ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็น เงินเดือนเดือนแรก ห้าหมื่น บาท ฟรีที่พักและอาหารสามมื้อ ดิฉันขอไปกลับดีกว่าบ้านดิฉันอยู่อีกฝั่งคลอง เดินประมาณ ห้าร้อย เมตร หากจำเป็นจะค้างเป็นบางวันค่ะ เอาตามนั้น อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ดิฉันขอเบิกเงินล่วงหน้า สี่เดือน เป็นเงินจำนวน สองแสน บาทค่ะ ตกลงตามนั้น นภัสสรเขียนเช็คเงินสดทันที พลางคิดในใจ เป็นล้านฉันก็เต็มใจเพื่อให้ลูกชายคนเดียวของฉันเดินได้ คุณท่านจะไม่ถามหน่อยหรือคะว่าจะนำเงินไปทำอะไร หนูจะเอาไปทำอะไรล่ะ เป็นค่าผ่าตัด คุณพ่อของดิฉันป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะแรกค่ะ เอาละหนูสะดวกมาได้วันไหน ก็โทรมาตามนามบัตรนี้ ณภัสสร ประธานผู้บริหารธุรกิจโรงแรม นามสกุลคุ้นๆ ได้ยินมาจากไหนนะ ฉันกำลังจะออกไปผ่านทางนั้น หนูติดรถไปด้วยกันสิ ขอบคุณค่ะ หนูมีธุระที่อื่นด้วยค่ะ ปุริดายกมือไหว้ ปุริดานำเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดของพ่อ แล้วให้ณดาไว้บางส่วนเป็นค่าใช้จ่าย พ่อเธอยังมึนยาสลบ แต่ปลอดภัย รอฟังผลชิ้นเนื้อ ณดาปูซื้อขนมจีบปูมาฝากค่ะ มาทานเลย ร้อนๆถึงจะอร่อย พยาบาลเดินมาตาม พี่ปูมีโทรศัพท์จากหมอต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ปุริดารับทราบข่าวดีจากต่อพล พ่อเธอเป็นเคสวิจัย คณะกรรมการแพทย์ ฟรีค่าใช้จ่าย ค่าที่พักและอาหารสามมื้อ รวมคนเฝ้าด้วย การเงินให้ไปรับเงินคืนทั้งหมด ยามอับจนมืดมนยังมีแสงจันทร์นำทาง พ่อและณดาดีใจ ยกภูเขาออกไปแล้วหนึ่งลูกยังเหลือหนี้ธนาคาร พ่อเป็นไงบ้างคะ ลุกนั่งพลิกตะแคงบ้างนะคะ แผลจะได้หายไว ปูซื้อข้าวต้มปลากระพง เจ้าโปรดมาฝาก ทานเยอะๆนะคะ ปูขอตัวไปแบงค์เพื่อปรับปรุงหนี้ ปูลืมบอกว่าได้งานแล้ว บายค่ะ พ่อณดา ปุริดาเดินสวนกับต่อพลและสิตรา เธอเป็นฝ่ายทักทาย หมอต่อ ปูต้องขอบคุณเรื่องที่ช่วยพ่อปู สิตราดูสู้ไปนะ หมอต่อฝากดูแลเพื่อนปูด้วย ปูขอตัวก่อน ปุริดาเข้มแข็งกว่าที่คิดไว้ เธอขับรถไปสำนักงานใหญ่ของธนาคารชื่อดัง เพื่อขอผ่อนผันหนี้ กว่าจะกลับถึงบ้านประมาณหกโมงเย็น เหนื่อยแต่คุ้มค่า ปัญหาทุกอย่างได้รับการแก้ไขเบื้องต้น ต้องโทรไปแจ้งว่าเธอจะเริ่มงานเลย แต่ปลายสายไม่มีคนรับ เธอจึงฝากข้อความไว้ แล้วเข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อรับงานใหม่ พรุ่งนี้พร้อมโบกมือลาความเจ็บปวดกับคำว่าอกหัก สำหรับปุริดาในวันนี้มันคือประสบการณ์ของชีวิตที่ต้องผ่านไปให้ได้ เมื่อมองย้อนกลับไปมันคือความอ่อนแอทางความคิด เธอคาดหวังไว้สูงเกินไป ไวยกูลออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว นภัสสร หมอดูมารับกลับ ต่อไว้กลับบ้านกัน แม่เตรียมบ้านพัก และนางพยาบาลแสนสวย ไว้ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ขอบคุณครับคุณแม่ที่ช่วยเป็นธุระ ไวยกูลพูดเรียบๆ เขากังวลเรื่องขาสองข้าง ที่อ่อนแรงไร้ความรู้สึก และที่สำคัญมันเคลื่อนไหวเองไม่ได้ การใช้ชีวิตเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แพทย์ประจำยังให้ความหวังกับเขา นัดตรวจสุขภาพทุกเดือน จ่ายยาบำรุงแก้ปวดคลายกังวล ได้ยาครบพร้อมใบนัดเดือนหน้าครับคุณไว้ ไวยกูลพยักหน้ารับรู้ พนักงานเข็นรถพาเขาไปส่งที่รถอย่างทุรักทุเร ไวยกูลรู้สึกตัวเองด้อยค่า แค่นั่งรถยังต้องเป็นภาระ ขอบคุณครับ พนักงานโค้งคำนับไวยกูล ทริปไปห้าร้อยบาท เอาไปกินขนมครับ พนักงานเข็นรถยิ้มสดใส ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ทริปมากขนาดนี้ พบกัน อี พี หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ